จ๊ะนงผณีโวยสภ.แสวงหาโทรแจ้งเหตุ ยี่สิบ สายไม่มีคนรับลั่นปรับปรุงด่วนสงสารชาวบ้าน จ๊ะนงผณีโวยสภ.แสวงหาจังหวัดอ่างทองหลังโทรแจ้งเหตุกว่า ยี่สิบ สายแต่ไม่มีคนรับลั่น ปรับปรุงด่วนสงสารชาวบ้านทำเอานักร้องนักแสดงชื่อดังอย่างจ๊ะอาสยามหรือจ๊ะนงผณีมหาดไทยถึงกับต้องออกมาโพสต์ข้อความ กลางโซเชียลทันทีด้วยอีโมจิยิ้มทั้งน้ำตาหลังจากที่เธอโทรไปที่สภ.แสวงหาจังหวัดอ่างทองแต่ปรากฏว่าโทรไปกว่า ยี่สิบ สายแต่ไม่มีใครรับเลย จ๊ะนงผณีโวยสภ.ในอ่างทองโดยจ๊ะนงผณีได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุข้อความเอาไว้ว่าเหตุเกิดเมื่อวานสภ.อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองโทรศัพท์ไปไม่มีใครรับสายเลยจ้า ยี่สิบ กว่าสายพร้อมคอมเมนต์เอาไว้ด้วยว่า ฝากปรับปรุงเรื่องนี้หน่อยนะคะสงสารชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ และโชคดีหน่อยได้เบอร์ส่วนตัวตำรวจท่านหนึ่งเลยโทรไปตำรวจท่านนั้นแนะนำว่าถ้าโทรไปสน.แล้วไม่มีคนรับให้โทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งโอเคสบายใจและนี่คือคนที่คุยกับตำรวจท่านนั้นค่ะ พร้อมกับคอมเมนต์อีกว่าแต่ขอชื่นชมร่วมกตัญญูแสวงหานะคะเคยมีเหตุการณ์งูเข้าบ้าน โทรหาร่วมกตัญญูห้านาทีมาจับงูเลยเลิศมากชื่นชมค่ะทำงานดีกว่าตำรวจแสวงหาเยอะเลย งานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย